จะบ้าตาย กลางป่ากลางเขาแทนที่จะเจอผู้ชายดันมาเจอชะนีเหลือง แล้วดูแต่งตัวใช่ไหม ออกมาจากขุมไหนมึงอะ
คุ้มเดียวกับพ่อมึงไง
จริงๆหนูไม่อยากเป็นแบบนี้นะหนูว่าอยากเป็นผู้ชายเคยมีเมียแต่ว่าโดนผู้หญิงทิ้งเลยตอมใจมาเป็นแบบนี้แต่พระองค์ท่านมันกลับใจได้ เราแองจี้ก็ต้องกลับใจได้สิเดี๋ยวต้องลองรวบรวมทีมผู้ชายจีบอีนี่ดู
บ้าเลยมั้งคุยคนเดียวเดี๋ยวนะ
คุณครับไปไหนแล้วคุณครับคุณ
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าดำดง ไอ้หนูชื่ออะไรนะ โอ้ย หากเรากำลังสบายจะตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายตบมือพัน โอ้ย
คือคนที่นี่เขาเชื่อคนประเภทมึงเหรอเนี่ย คุณครับ
ว่ายังไง
ผมรู้สึกว่าผมตกหลุมรักคุณเขาแล้ว
อย่าพูดให้มากมายนะเหอะ
คุณพูดอะไรคนก็ทำตามเชื่อไปหมด ผมรู้สึกว่า คุณพูดอะไรผมก็อยากจะทำตามคุณ
โอ้ยไม่ต้องพูดจริงลูกพูดจริงหรอก
คุณครับ
ว่าเพื่อ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจ ผมอยากจะถามเรื่องส่วนตัวคุณได้ไหมครับ
ทำไม
คุณมีลูกเต้าสาม
เดี๋ยวตบหน้า